จากกันดุงนะครับความสูงประมาณ สองพัน นะครับ อ่าวันนี้เราก็จะเดินลงอย่างเดียวนะไประดับประมาณ เก้าร้อย ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะถึงจุดจอดรถนะแล้วก็นั่งรถอีกประมาณ ชั่วโมงครึ่งไปโพคารา พักโพคาราอีกหนึ่งคืน อ่า จากกันดุงนะครับเราก็เดินประมาณห้าชั่วโมงพักเที่ยงหนึ่งประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะเดินมาบรรจบกับสะพานนะครั้งแรกที่เรา เดินมานะครับจากที่จอดรถวันแรกนี่เราจะเดินไปทางซ้ายมือ วันกลับนี่เราจะมาเดินมาบรรจบกันพอดี เป็นวงกลม หลังจากเดินป่ามา <coughs> ห้าวันนะครับเราก็กลับมาพักที่เมืองโพคาราอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็วิวยามเช้านะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ถ้าถ่ายก่อนพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยนะถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่มันจะออกฟุ้งๆขาวๆก็ บางช่วงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่